สวัสดีค่ะ วันนี้เราเริ่มต้นพระธรรม2ซามูเอลนะคะ เราจะเริ่มที่พระธรรม2ซามูเอลบทที่1ข้อ10ค่ะ ข้าพเจ้าเข้าไปยืนข้างพระองค์และประหารพระองค์เสีย เพราะข้าพเจ้าแน่ใจว่าเมื่อพระองค์ทรงล้มแล้วก็จะไม่ดำรงพระชนม์ได้อีก และข้าพเจ้าก็ถอดมงกุฎซึ่งอยู่บนพระเศียรและกำไลซึ่งอยู่ที่พระกร และข้าพเจ้าก็นำมาที่นี่เพื่อมอบแด่เจ้านายของข้าพเจ้า พระคัมภีร์ที่ยกมานี้คือคำกล่าวของทหารชาวอามาเลกที่ถอดมงกุฎและกำไลของซาอูลออกจากพระศพ นำมาถวายแด่ดาวิด ทหารผู้นี้เล่าแก่ดาวิดว่า เขาเป็นคนที่ซาอูลตรัสเรียกให้ปลิดชีพของพระองค์ เพราะซาอูลนั้นกำลังเจ็บปวดมาก และร้องขอให้ทหารคนนี้สังหารตนเองเสีย ทหารผู้นี้จึงเล่าต่อว่า เขาตัดสินใจสังหารซาอูล และเมื่อแน่ใจแล้วว่าซาอูลสิ้นพระชนม์แน่นอน เขาก็จัดการถอดมงกุฎและกำไลจากพระศพนำมาถวายแด่ดาวิด เราอาจสงสัยว่าในบทสุดท้ายของ1ซามูเอลบันทึกว่าซาอูลเรียกทหารคนหนึ่งมาเป็นผู้สังหารตนแทนที่จะตายด้วยมือของคนที่ไม่เข้าสุนัต แต่ทหารไม่กล้าทำ ซาอูลจึงตัดสินพระทัยล้มลงบนดาบของตนเองและตายด้วยดาบนั้น แต่ในตอนนี้กลับมีทหารคนหนึ่งถอดมงกุฎและกำไลของซาอูลมาถวายดาวิดและกล่าวแก่ดาวิดว่าตนเป็นผู้สังหารซาอูลเอง ความจริงเป็นเช่นไร อาจารย์ผู้สอนได้อธิบายเพิ่มเติมว่าซาอูลน่าจะทำตามที่บันทึกไว้ใน1ซามูเอล แต่ในบทนี้น่าจะเป็นการเอาดีเสนอหน้าของทหารอามาเลกที่ต้องการประจบเอาใจดาวิดผู้ซึ่งชัดเจนแล้วว่าจะเป็นกษัตริย์พระองค์ต่อไป และคิดเองว่า ซาอูลเห็นดาวิดเป็นศัตรู ดาวิดก็น่าจะเป็นศัตรูกับซาอูลด้วย การฆ่าศัตรูคนสำคัญแก่กษัตริย์น่าจะเป็นความดีความชอบของเขาได้ เขาจึงได้รับว่าเป็นผู้สังหารซาอูลและนำมงกุฎมาถวายตามพระคัมภีร์ที่ยกมา ธรรมชาติมนุษย์มักเป็นเช่นทหารอามาเลกคนนี้จริงหรือไม่ ขอให้เราแต่ละคนใคร่ครวญและเรียนรู้พระทัยพระเจ้าอย่างถูกต้องด้วยเถิด ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน